ป๊าด แมงเม่าพี่น้องเอ้ย แมงเม่ามาแล้วครับ แมงเม่า แมงเม่า มาเบิ่งปลากินแมงเม่าพี่น้องครับบัดนี้ ปลาดุกจารย์หลอยพี่น้องครับ เลี้ยงไว้บ่อครับพี่น้อง ตกกลางคืนมาบัดนี้ โอ้ย แมงเม่าครับพี่น้อง เอากวดใส่น้ำให้มันลงมา นี่ครับ มาแล้วครับบัดนี้ โอ้ย ดำครึ่งมึกเลยพี่น้อง มากินแมงเม่าครับ อิ่มแน่แล้วล่ะ จารย์หลอยเอิ้นเพิ่นมากินแมงเม่านะครับ นี่ ปิดน้ำใส่แมงเม่า มันลงมาหาปลาพี่น้อง ไหลลงมา ไหลลงมา แมงเม่ามาแต่ไสคือหลายแท้บัด พู้น ปลาก็มา เพราะปลาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เปิดเถอะ คึกมึกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สนุกกินครับพี่น้อง ท้องแตกแล้ว <laughs> แมงเม่าหลายกว่าปลาพี่น้อง เอา บักหอยจูบก็พอบักหอยจูบบัดนี้ นี่ เอิ้นเพิ่นมา พุ้นครับพี่น้อง แม่นเบิดล่ะครับ ทั่วหนองอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ครับ ยามกลางคืนนะครับ ปลาดุกกินแมงเม่า ปิดน้ำใส่ มันลงมา ให้ปลากินพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับ ศาลาน้อยจารย์หลอยพี่น้องครับนี่ โอ้ย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกลืออาหารเลยมื้อนี้ครับ กินแมงเม่าก็อิ่มแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ พุ้นครับ พุ้นอยู่กลางพุ้น เป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย แมงเม่า สะครับทีบครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิกวาดลงให้มันก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ อิ่มบ่ เอ่งเป่งบ่บาดนี่ ว่าแต่ติ่งน้ำนี่พี่น้อง มันมาแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยพี่น้องครับ ว่าแต่ลงได้สองสามมื้อพี่น้องเอ้ย พู้น พู้นครับ พู้น หยุมแล้วครับ หยุมแล้ว ก้อนนั้นหยุมแล้วครับ หยุมแมงเม่าแล้ว หยุมแมงเม่าแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้องครับนี่ แมงเม่ามาเล่นไฟครับ จารย์หลอยเอาไฟมาไต้ไว้ในหลอดหนึ่งครับ แมงเม่ามาเล่นครับ เอาไว้ให้ปลากินนะครับ โอ้ย พู้นนะ ได้ยินเสียงหวิดน้ำ พู้นครับพี่น้องครับ พู้น อยู่ใต้ใบจอบ นี่ นี่ สาดน้ำใส่ โอ้ย พู้นนะ มาแล้ว แมงเม่าหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ถืกฮอดปลาดุก <laughs> ตักน้ำสาดแมงเม่าถืกฮอดปลาดุกพี่น้องเอ้ย ไป เอาไปให้กินมื้ออื่นนำ ยามมาเลยติน้อยๆ นี่ก็ดี โอ้ย เอาหนักๆ ไปเลย ท้องแตกไปเลย ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แมงเม่าลงไปกลางเลยครับพี่น้องพุ่น เออเถอะ ถืกใจปลาดุกน้อยครับ ขย้อนบ่ทันใหญ่พี่น้องครับ คันใหญ่กว่านี้บัดนี้ คันมีแมงจังสิแฮง อันนี้แมงหลายกว่าปลาครับตอนนี้ แมงเม่าหลายกว่าปลาพี่น้องพุ่นครับ ฟังพุ่นแฮงพุ่นขึ้นเทิงๆ พุ่นครับพุ่น ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวสิลองเคาะเบิ่ง อิ่มแล้วบ่มาแล้วครับพี่น้อง มาอยู่ มาอยู่ครับ มาอยู่ ปกติเคาะมันสิมาเลยครับ นั่นมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ได้ยินเสียงเคาะน้ำครับ มาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว ไปเร็ว นี่ โอ้ย เป็นแพอยู่ครับพี่น้องเอ้ย มันคือสิอิ่มคักแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งทรงลักษณะ ปกติปลาเนี่ยบ่เคยอิ่ม แต่ว่าก็อิ่ม เนื่องจากว่าแมงเม่าหลายกว่าปลาครับพี่น้องครับ แมงเม่าหลายกว่าปลา โอ้นนะ คักบ่บาด พี่ บุ้ย มาออกกันอยู่ครับ แมงเม่าครับพี่น้อง ไว้ให้ปลาเพิ่นดึกกัน เนี่ยครับ บักหอยเอาลงเมื่อวานนี่ครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยจูบ นี่ครับ เอาหอยลงน้ำนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ บักหอยก็ลงประมาณหนึ่งกระคุน้อย นี่ครับ บักหอย ปีกแมงเม่าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ โอ้ย แฮงคัก เต็มหนองเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แมงเม่ามาเจาะไฟ มาเล่นไฟ ลงให้ปลากินนะครับ อิ่มซะนั่นแหละครับ เหมือนว่าแต่เกลือยากเลยมันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเชียว บักหอยกับพ่อบักหอยพี่น้องครับ กินนำกันกับปลาเลยนะครับ จมเลย คนละครับ อิ่มหนำสำราญปลาอาจารย์ร้อยมื้อนี้พี่น้องครับ ปลาดุกนะครับ แต่หัวค่ำแฮงกินคักกว่านี้พี่น้องนะครับ จุบจับจุบจับเลยนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับนี่ บัดนี้แฮงโอ้ย อิ่มแล้วครับ กินหลายๆ ปลา 2,000 กว่าโตนะครับพี่น้องครับ สิกินได้หลายปานใดครับ แมงเม่ายังเอเล่อยู่ครับพุ่น อยู่ขอบกำแพงครับ แมงเม่ายังเต็มเลยครับ ทั้งลมทั้งฝนสิมากับพ้องกัน แต่แมงเม่าก็ออกหลายพี่น้อง จะว่าเอาหลอดไฟมาไต่ไว้ให้ มันขูลงใส่ปลา พอได้ปลากินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาตอดกินจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับพี่น้อง ทั่วหนองแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ไหลไปทั่วหนองแล้วครับ โอ้ครับ ทั่วหนองเลยพี่น้องเอ้ย ปลานะครับ ปลาดุกน้อยพอดีกำลังงาม <coughs> นะครับ ตีน้ำเอิ้นเพิ่น แมงเม่าหลายกว่าปลาแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่นว่าแต่ได้ยินเสียงคน สาดน้ำแน่มาโลดตัวพี่น้อง ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มนะครับ ถ้าเบิ่งบาดเพิ่นใหญ่บ่ล่ะพี่น้อง <coughs> สิงามปานใดถ้าเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่ครับ ตอนนี้ยังน้อยอยู่ ยังอนุบาลยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับตอนนี้นะครับนี่ แต่ก็ถือว่าหลายครับนี่ บ่ย้านคนแล้วครับพี่น้อง ชินแล้ว เป็นบ่ย้านแล้วครับพี่น้อง ได้ยินเสียงย่างเสียงหยังแล่นมาหาแล้วครับ ยามแล้ว เกลือหัวอาหารสองมื้อสามมื้อมันยามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดิกเลยแมงเม่าทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้สาก่อนนะครับ หนองปลายามเดิกนะครับ แมงเม่าลง ให้ปลากินแมงเม่านะครับ เออ ไหนน้อสองผู้บ่าวน่ะน้อ คือคุยเสียงดังแท้น้อ สองผู้บ่าวอย่างคือคุยเสียงดังแท้ทั้งพุ่น <coughs> ผู้บ่าวสองท่านนี่ คุยกันเสียงดังซะเหลือเกิน ปลาข่อยก็เลยสิตื่น <laughs> อิ่มเบิดเลยพะล่ะ อิ่มเปียงๆ ป่องๆ เลย โอ้ย พวกน่ะบักสะจวดมัน โอ้ย บักสะจวดพวกมันคือสะเวินได้วะ
เขาเยี่ยมเลย
<laughs> เด้อ ภาษากระจายกี่โพเฮ็ดเลยเลย เอา โอเคพี่น้องครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะครับ สบายดียามมื้อแลงครับผม จวดจวด